คุณผู้ชมครับวันนี้มาแปลกใหม่นิดนึงนะฮะเป็นรถพรวนดินดีเซลจากประเทศญี่ปุ่นสภาพคริบครับเลยนะฮะคุณผู้ชมครับขนาดหกแรงม้าและ หกจุดห้า แรงม้านะครับตัวนี้หกแรงม้าครับยันมาครับและ หกจุดห้า แรงม้าเป็นคูโบต้านั่นเองครับคุณผู้ชมราคาไม่แรงด้วย สองหมื่น ต้นๆนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับรายละเอียดก็ตามนี้เลยฮะพี่น้องไปดูเอาเองฮะ
ทรัพย์สิริ Online บริการจัดส่งทั่วไทยมีเครื่องให้เลือกมากมายนั่งขับรถเข็นหรือสายสะพาย เลือกได้ที่ทรัพย์สิริ Online ทุกตัวมีประกันพร้อมอะไหล่ซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มยิ่งมั่นใจ ลุงก็บอกต่อหลานชาย เลือกช็อปที่ทรัพย์สิริ Online ทรัพย์สิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายได้เรื่องเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจทรัพย์สิริ Online ทรัพย์สิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายได้เรื่องเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจทรัพย์สิริ Online